สวัสดีค่ะแม่หมอ
สวัสดีค่ะแม่หมอ
สวัสดีจ้า มาถึงนี่มีอะไรให้แม่หมอช่วยเหรอ
เรื่องความรักอะค่ะ
จริงๆแล้วน้องสองคนก็หน้าตาดีทั้งคู่นะ ไม่น่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้
พูดสิ พูดสิ
เอาละ มีอะไรก็พูดกับแม่หมอตรงๆได้ แม่หมอสัญญาว่าทุกเรื่องจะเก็บเป็นความลับ
เอ่อคือประมาณว่า ไปชอบคนมีเจ้าของอะค่ะแม่หมอ
คือมันอยากได้จริงๆค่ะแม่หมอ
ใช่ค่ะอยากได้มากเลยค่ะ
<laughs> นี่ทั้งคู่เลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะแม่หมอ
ค่ะแม่หมอช่วยหน่อยนะคะเรื่องกิ๊กมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะแม่หมอแม่หมอช่วยหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะแม่หมอสมัยนี้มันเรื่องธรรมดาแล้วอะค่ะช่วยหน่อยนะคะ
<laughs> ได้สิ แม่หมอจะช่วย เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา
จริงนะคะแม่หมอ
รอสักครู่นะ
ค่ะ
นางแพทย์สยา พวกแกอยากจะได้ของของคนอื่นมากนักใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะจัดให้ เท่ากระดูกผีตายโหง ของของคนอื่นพวกแกไม่มีทางได้ แต่พวกแกจะได้ผีตายโหงไปแทน เดี๋ยวเราสองคนเอาหินนี้ไปใส่คนละเส้นนะ แม่หมอทำพิธีให้แล้ว รับรองสมดังใจปรารถนาแน่นอน
โหจริงเหรอคะแม่หมอ
จริงเหรอคะแม่หมอ
จริงสิจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้กองครับ จากข้อมูลที่ผมรวบรวมมาได้เนี่ยผู้ตายทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจครับ แต่มีปัญหาที่เหมือนกันคือเรื่องชู้สาว ตอนนี้ผมกำลังให้ทางท้องที่เนี่ยเชิญตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำอยู่ครับ
หรือว่าประเด็นการฆ่ากันจะเกิดจากความหึงหวงวะ
แต่ที่น่าแปลกก็คือทำไมเหตุการณ์ทั้งหมดต้องเกิดขึ้นใกล้เคียงกัน แล้วก็ต่อเนื่องกันทั้งสี่คน บางทีผู้หญิงทั้งสี่คนนี้ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันก็ได้
จากข้อมูลแวดล้อมที่ผมได้มาผู้หญิงทั้งสี่คนไปหาหมอดูคนเดียวกันในระยะเวลาใกล้เคียงกันก่อนที่พวกเธอจะเสียชีวิตครับ
หมอดู ใคร
คุณสายพินครับ
ถึงแม้จะเป็นข้อมูลแวดล้อมเราก็ไม่ควรมองข้าม เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะชอบพูดเรื่องส่วนตัวกับคนที่ทำนายดวงชะตาให้ ถ้างั้นวินเว้ย พวกคุณสองคนไปคุมการสอบปากคำของผู้ที่เกี่ยวข้องที่เรียกตัวมา
ครับผู้กอง
ส่วนศีลดินแดน คุณไปสอบปากคำคุณสายพิน เผื่อเราจะได้รายละเอียดที่เกี่ยวกับคดีนี้มากขึ้น
รับทราบครับ
นี่จ๋า พูดถึงนะฉันก็อยากไปดูดวงกับคุณสายพินเหมือนกันนะฉันน่ะจะได้ไปซื้อหินของคุณสายพินกลับมาด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วที่วางข้างหน้าเต็มๆเนี่ยไม่ใช่เหรอครับ
ของตลาดนัดนะจ๊ะ
ไอเราอ่านนึกว่า
เออหมวดครับ
อ้าว
คุณสายพินที่หมวดพูดถึงเมื่อกี้ใช่หมอดูที่ดูดวงจากหินหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
อืมคือพอดีเรากำลังไปพบเขานะครับเกี่ยวกับคดีที่ทำอยู่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคุณคุณสายพินเกี่ยวเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยเหรอคะเกี่ยวยังไงอะคะ
คือเราไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีเฉยๆนะครับ
อ๋อ
เออ ว่าแต่อะไรเยอะแยะเลยครับนี่หมวด
อ้าวคุณประธานครับโอ้โหเกือบไปแล้วห้ามแตะเลยนะครับแตะไม่ได้ครับคนที่จะแตะหินพวกนี้ได้ก็คือเจ้าของเท่านั้นครับผมนี่เจ้าของเขานั่งอยู่นี่ครับผม
ทำไมล่ะครับจ่า
เออ โอ้ยถ้าคนอื่นแตะเนี่ยมันจะทำให้หินเนี่ยไม่ขลังครับแล้วก็ต้องทำพิธีล้างหินใหม่อะครับผม เนี่ยเห็นเขาบอกกันว่าเนี่ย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 หมอหมอดูสายพินเนี่ยเขาบอกมาครับ คือหินเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับต้องมีพิธีกรรมครับ
พิธีอะไรล่ะครับ
เอ่อ คือ มันเป็นวิธีการปลุกเสกนะครับคุณเบอร์ห้าครับเนี่ยตามที่หมอสายพินเขาเขียนบอกมาครับ เขาบอกว่ามันมีหลายวิธีครับแล้วแต่สะดวก ประเภทล้างด้วยน้ำสะอาดสะอาด ได้ครับผมหรือไม่ก็อาบด้วยแสงจันทร์ หรือไม่ก็อาบด้วยแสงอาทิตย์นะครับ คือทุกอย่างเนี่ยเพื่อเป็นความมงคลนะครับคุณเบอร์ห้า เขาบอกมาว่างี้ครับ
ปลุกเสกเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ครับ
ถ้างั้นก็แสดงว่าหินนี้สามารถปลุกเสกเพื่อลงมนต์ดำได้เหมือนกันเหรอครับ
เออวันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ
มีธุระอะไรครับ
เรามาขอพบคุณสายพินนะครับ
ที่คนทั้ง